เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:30 น.นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมัครบุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันเรือพายประเพณี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยนางพนมพร ฝ้ายสีงาม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองวัวซอเขต 1 นายบัวเรียน ภูสิริต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองวัวซอเขต 2 นางนิลวรรณ กฤษณสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายนันทนาการ ข้าราชการบุคลากร กองการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วม โดยมีนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 7 นายวุฒิพงษ์ ใจยศ นายอำเภอหนองวัวซอ นายวิชิต ดีเลิศ นายกเทศมนตรีตำบลหนองวัวซอ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมเป็นเกียรติณหนองน้ำสาธารณะหนองวัวซอหมู่ที่ 4 อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งการจัดการแข่งขันเรือพายประเพณีมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม และการแข่งขันเรือพายท้องถิ่นให้คงไว้สืบไป เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงานราชการภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพิ่มพูนรายได้ให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองวัวซอค่ะ การจัดการแข่งขันครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 วันที่ 25 พฤศจิกายน จะมีกิจกรรมการแข่งขันเรือพายรุ่น 11 ฝีพายชายประเภทประชาชนทั่วไป ชิงถ้วยประทานรางวัลชนะเลิศ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติกุล มีจำนวน 15 ทีม ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองอีสาน และการประกวดธิดาจำแลง ส่วนวันที่ 26 พฤศจิกายน กิจกรรมก็จะมีการแข่งขันเรือพายรุ่น 7 ฝีพายชายประเภทเรือท้องถิ่นมีจำนวน 9 ทีม การแข่งขันเรือพายรุ่น 11 ฝีพายชายประเภทเรือท้องถิ่นมีจำนวน 7 ทีมค่ะ